เรามาดูเรื่องของการซ้อนเลเยอร์กันบ้างนะครับ การซ้อนเลเยอร์นั้นเป็นการนำเอาเลเยอร์ที่เราต้องการไปซ้อนอยู่ในเลเยอร์แม่นะครับ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า parent layer เพื่อที่จะทำให้เกิดการรวมกลุ่ม การเคลื่อนย้าย หรือว่าการถ่ายทอดคุณสมบัติต่างๆนะครับ ก็ปกติถ้าเป็นรูปแบบที่ชัดเจนก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนขนาดนะครับ รูปแบบของตัวอักษร หรือว่าสีตัวอักษรเป็นต้น วิธีการซ้อนเลเยอร์มีอยู่ 3 วิธีนะครับ ดังนี้นะครับ วิธีแรกนั้นก็เป็นการเริ่มต้นสร้างเลเยอร์ใหม่นะครับ ผมคลิกที่ในส่วนของ Draw AP Div นะครับ แล้วก็สร้างเลเยอร์ขึ้นมา1เลเยอร์ก่อน และถ้าต้องการซ้อนเลเยอร์เข้าไปนะครับ ก็กดปุ่ม Alternate ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ให้ไปเลือกที่ในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการสร้างเลเยอร์ขึ้นมาซ้อนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซ้อนอีกเลเยอร์หนึ่งเข้าไปในส่วนของ AP Div 2 นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ คลิกที่ในส่วนของการสร้าง AP Div แล้วก็กด Alternate ค้างไว้ แล้วก็สร้าง แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างเลเยอร์ที่ซ้อนกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปไปดูวิธีที่2นะครับ ซึ่งผมลบตรงนี้ออกไปก่อน ผมจะย้ายนะครับให้เลเยอร์ในส่วนนี้นะครับออกมาจากเลเยอร์แม่นะครับ ก็คือคลิกแล้วก็ลากออกมาที่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ ก็จะทำให้ในส่วนของเลเยอร์ทั้งสองแยกออกจากกันแล้วนะครับ วิธีการนั้นนะครับ เราสามารถที่จะคลิกที่ Panel ในส่วนของ AP Elements ได้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกที่เลเยอร์ที่เราต้องการให้เป็นเลเยอร์ลูกนะครับ เอาไปวางซ้อนในส่วนของเลเยอร์หลัก แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ วิธีการนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดูวิธีที่ 3 กันนะครับ ผมคลิกออกมาก่อน เป็นการสร้างนะครับ โดยใช้คำสั่งนะครับ ผมลบในส่วนของ div 2 ตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ delete วิธีการนั้นให้เราเลือกคลิกที่เลเยอร์นะครับ การเลือกคลิกที่เลเยอร์ไม่ใช่เป็นการเลือกนะครับ ต้องคลิกให้ทำงานกับเลเยอร์ข้างในเลยนะครับ ก็คือคลิกเมาส์ให้เคอร์เซอร์ด้านซ้ายมือนี้กระพริบนะครับ จากนั้นก็ให้ไปที่ insert นะครับ แล้วก็มาที่ layout objects แล้วก็เลือก AP div วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการสร้างเลเยอร์ขึ้นมาข้างในเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เลือกในส่วนของการทำให้เคอร์เซอร์กระพริบนะครับ ผมลบในส่วนของเลเยอร์ลูกตรงนี้ก่อน ถ้าเราเลือกเพียงแค่เลเยอร์เฉยๆนะครับ แล้วก็ insert layout objects นะครับ AP div ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เป็นการสร้างเลเยอร์แบบปกติขึ้นมานั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องของการซ้อนเลเยอร์นะครับ และก็ที่แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่เราต้องการให้การสร้างเลเยอร์ของเราขึ้นมาทุกครั้ง เป็นการซ้อนเลเยอร์ เราเลือกปรับคุณสมบัติได้นะครับ เราเลือกปรับคุณสมบัติได้นะครับ โดยคลิกเลือกที่ในส่วนของ Edit นะครับ แล้วก็มาที่ Preference ตรงนี้ จากนั้นก็ให้มาเลือกในส่วนของ Category ตรง AP Elements นะครับ เลือกที่ Nesting นะครับ คลิกเลือก Checkbox นะครับ ก็จะเป็นการเลือกบอกว่าการสร้างเลเยอร์ขึ้นมาทุกครั้งนั้นจะเป็นการสร้างซ้อนกันนั่นเอง แต่ถ้าไม่ต้องการก็เลือกคลิกออกนะครับ แล้วก็ cancel ออกไปก่อน และนี่ก็เป็นเรื่องของการซ้อนเลเยอร์นะครับ เดี๋ยวในหัวข้อต่อไปนะครับ ผมจะทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนของการซ้อนเลเยอร์ แล้วก็เห็นถึงประโยชน์ของการซ้อนเลเยอร์ด้วยนะครับ